สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าคำถามคำถามนี้เป็นคำถามที่เราเจอเสมอเลยนะคะ ว่าคุณหมอคะ RelexSMILE เป็นยังไง แล้วมันดียังไงนะคะ RelexSMILE เป็นการรักษาสายตาค่ะ โดยที่รักษาสายตาสั้นและสายตาเอียงนะคะ ตอนนี้สายตายาวยังทำไม่ได้นะคะ ข้อดีของ RelexSMILE ก็คือว่าเราใช้เลเซอร์ชนิดเดียว เรียกว่า Femtosecond Laser นะคะ มาเจียระไนตรงกลางของกระจกตานะคะ ตำแหน่งที่เรียกว่า stroma นะ แล้วก็ทำให้เกิดรูปร่างมีลักษณะเหมือนกับขนมแพนเค้กค่ะ ถ้าเกิดว่าสายตาสั้นน้อยคือร้อยเดียวนะคะ แผ่นแพนเค้กก็จะบาง แต่ถ้าสายตาสั้นเยอะแพนเค้กก็จะหนาขึ้นนะคะ และเราก็ค่อยๆเปิดแผลเล็ก สามมิลลิเมตรนะคะ ดึง ลักษณะของ lenticule นี้ออกมารักษาสายตาสั้นและเอียงค่ะ ทีนี้การรักษาสายตาสั้นและเอียงเนี่ยนะคะด้วย RelexSMILE เนี่ยแผลจะเล็กค่ะทำให้การหายไวมากและรบกวนประสาทตาน้อยนะคะ ก็จะฟื้นตัวไว นะคะ แล้วก็แม้ว่าในช่วงแรกที่ทำเนี่ยจะมีหมอกแต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้อดีของ RelexSMILE ทำให้ตาไม่ค่อยแห้ง ฟื้นตัวไว และที่สำคัญที่สุดคือเกิด night glare หรือแสงจ้าตอนกลางคืนน้อย จึงเป็นที่นิยมในปัจจุบันมาก ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟเรื่องดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาให้พวกเราทุกคนในบรรยากาศเรือยอชต์อซิมุสที่นี่นะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ